สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว มุมมืดที่ถูกซุกซ่อนยาวนานในวงการสงฆ์ พระฉันบวบถึงลูกสวาท เข้ามาแล้วฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ การเสพกามหลายรูปแบบถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา มันคือกรณีศึกษาที่บันทึกไว้เพื่อห้ามกาม แต่ยังมีพระที่พ่ายแพ้ให้กามอยู่ร่ำไป เรื่องเหลวแหลกพวกนี้ไม่ได้สะท้อนว่าวงการสงฆ์เลวลง มันสะท้อนธรรมชาติอย่างหนึ่งของคนที่เป็นพระที่ต้องควบคุมกามราคะของตน แต่เสี่ยงที่จะพ่ายแพ้เอาง่ายๆ เพราะอารมณ์ทางเพศมันร้อนแรงดั่งไฟ อย่างในตำรับตำราทางพุทธศาสนามีตัวอย่างเล่าว่า พระภิกษุบางรูปเพียงเห็นผู้หญิงแวบเดียวก็หลงหัวปักหัวปำ พระหนุ่มรูปนั้นเพียงลุกขึ้นยืนเกาะประตูก็สิ้นใจในเท่านั้น เพราะแรงราคะเผากายและใจจนตาย พูดภาษาหนังจีนก็คือธาตุไฟเข้าแทรก ในเมื่อพระสงฆ์ต้องทำศึกกับกิเลสตัณหาที่ร้ายกาจขนาดนี้ ท่านจึงต้องมีตัวช่วย นั่นคือพระวินัย ซึ่งเป็นระเบียบปฏิบัติที่เข้มงวดให้สำรวมตัวเองจากเรื่องกาม แต่หากยังคุมไม่อยู่ ก็ต้องมีองค์กรสงฆ์ที่ปกครองโดยระบบอาวุโส และผู้มากประสบการณ์กว่า ช่วยอบรมตักเตือน อย่างที่บอกว่า เรื่องพระเสพกามไม่ใช่เรื่องใหม่ มันมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า ไม่อย่างนั้นในพระวินัยจะเต็มไปด้วยกามวิตถารรูปแบบต่างๆ งั้นหรือ มันบันทึกรูปแบบการเสพกามเอาไว้มากมายเกินกว่าที่คนปกติจะจินตนาการได้ ที่ต้องบันทึกไว้เพราะมีการละเมิดเกิดขึ้น เมื่อมีตัวอย่างละเมิดหรืออาบัติ แล้วพระพุทธเจ้าจะทรงบัญญัติสั่งห้าม ในพระวินัยเราจะพบตั้งแต่เรื่อง พระเสพกับหญิง พระเสพกับชาย พระเสพกับสัตว์ พระเสพกับตัวเอง เสพกับช่องประตู เสพกับโคลน กับทราย และอื่นๆอีกมากมาย และลักษณะการมีเพศสัมพันธ์อย่างกรณีพระฉันบวบถือเป็นเรื่องเก่าแล้ว เพราะการฉันบวบมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ไม่ได้มีแค่กรณีฉันบวบของคนอื่น แต่ยังมีกรณีของพระฉันบวบตัวเองด้วย ฟังไม่ผิดหรอก ในตำราทางพระพุทธศาสนาระบุความผิดวินัยของพระบางรูปที่มีกระดูกสันหลังที่โค้งอ่อนผิดชาวบ้าน จนสามารถก้มลงมาประกอบกิจกรรมให้บวบของตัวเองได้ ในพระวินัยบันทึกไว้ว่า ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งมีหลังอ่อน เธอถูกความกระสันบีบคั้นแล้ว ให้อมองค์กำเนิดของตนด้วยปาก เธอได้มีความรังเกียจว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกรภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว และยังมีกรณีของพระที่ลึงยาวมากๆ จนสามารถดึงมันเสพสุขที่ประตูหลังของตัวเองได้ ในพระวินัยบันทึกว่า ก็โดยสมัยนั้นแล พระภิกษุรูปหนึ่งมีองค์กำเนิดยาว เธอถูกความกระสันบีบคั้น แล้วได้สอดองค์กำเนิดของตนเข้าสู่วัจมัคของตน เธอได้มีความรังเกียจว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว เราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกรภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว เห็นหรือยังว่าในคัมภีร์ทางพุทธศาสนามีคอนเทนต์ที่เร้าใจแค่ไหน แต่ที่บันทึกไว้ก็เพื่อห้ามปรามการทำแบบนี้ และต้องเล่าละเอียดจนเห็นภาพเพื่อป้องกันการหาทางเลี่ยงข้อห้ามด้วยวิธีการสารพัดเพื่อที่จะสนองตัณหาตัวเองให้ได้ แต่พระวินัยได้กำหนดข้อห้ามละเอียดยิบพร้อมตัวอย่างชัดๆ และหากมีพระรูปใดที่ฉันบวบให้คนอื่น หรือฉันบวบของตัวเอง โทษทางวินัยคือปาราชิก หมายถึงต้องสึกสถานเดียว ความต้องการทางเพศมีพลังมหาศาล เป็นสิ่งที่นักบวชในพุทธศาสนาต้องปฏิบัติกับมันเหมือนเป็นข้าศึก แต่แม้ว่าจะมีพระวินัยห้ามไม่ให้ประนีประนอมกับข้าศึก นักบวชบางคนยังหาทางเลี่ยงบาลีเพื่อที่จะเรียบเคียงกับความกระสันของตัวเอง หนึ่งในวิธี การเลี่ยงบาลีคือการเลี้ยงเด็กผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัด เณร หรือลูกเต้าเหล่าใครก็ตาม เลี้ยงเอาไว้เชยชม ลูบคลำด้วยความเอ็นดู บางครั้งก็ส่งเสียให้ได้ดิบได้ดี เด็กชายที่พระอรัญชี หรือสมัยก่อนเรียกว่าเฉน พวกนี้เลี้ยงไว้เรียกว่าลูกสวาท แต่ลูกสวาทพวกนี้ถึงขั้นเลี้ยงเอาไว้สำเร็จความใคร่หรือไม่ บางนิยามบอกว่าอาจถึงขั้นนั้น เช่น ในหนังสือพจนานุกรมลำดับสระ ของละออง มีเศรษฐีและพระยาอนุมานราชธน นิยามคำว่าลูกสวาทเอาไว้ว่า ชายที่ถูกชายนำมาทำสังวาสทางเว้นวรรค และยังมีคำว่าเล่นสวาทที่หมายถึงเลี้ยงชายไว้เป็นลูกสวาท จากนิยามนี้แสดงว่าต้องมีการเสพกามกับลูกสวาท แต่มาถึงตอนนี้มีคำที่ต้องอธิบายคือคำว่าเว้นวรรค แปลตรงๆคือทางออกของอุจจาระ หมายถึงทวารหนัก การเลี้ยงลูกสวาทจึงต้องมีการเสพกามกันทางทวารหนักนั่นเอง วงการพระสงฆ์คงจะช่ำชองเรื่องการเลี้ยงลูกสวาทเอามากๆ ในสมัยโบราณก็รู้กันทั่ว อย่างในบทร้องละครเรื่องลักษณวงศ์ ในเนื้อเรื่อง พระลักษณวงศ์ก็ทรงออกอาการชายรักชายเมื่อพบพราหมณ์เกสร พราหมณ์หนุ่มผู้งามเหมือนหญิงสาว คำกลอนบอกว่า ชิชะพระองค์ดำรงราช มาหลงเล่นลูกสวาทดิหน้าบัดสี ถ้าเป็นพระเถรหรือเณรชี ป่านนี้จะต้องเป็นกองกลาง จากคำกลอนร้องละครเรื่องลักษณะวงศ์จะเห็นว่าวงการพระเณรเล่นลูกสวาทกันจนชาวบ้านเอามาล้อเล่น ส่วนคำว่า เป็นกองกลาง ผู้เขียนไม่รู้ว่าหมายความถึงอะไร อาจจะหมายถึงลูกสวาทที่หน้าตาสวยๆ พวกเถรคงจะแบ่งกันเชยชมเป็นของกลางประจำวัดกระมัง ลูกสวาทในภาษาโบราณหมายถึง พฤติกรรมชายรักชาย ใช้ครอบคลุมทั้งพระทั้งโยมที่ชอบเสพสังวาสกับชายด้วยกัน แต่ในวงการผ้าเหลืองมีการเลี้ยงลูกสวาทเป็นกรณีอื้อฉาวกว่ามาก ที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างโจ่งแจ้ง คือ กรณีพระพนรัตน์สมัยกรุงธนบุรี บันทึกไว้ว่า พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาว่า อนึ่งสามเณรศิษย์พระพนรัตน์ ก็มาฟ้องกล่าวโทษว่า พระพนรัตน์สองเสพเมถุนธรรมทางเวทมรรคแห่งตน จึงโปรดให้พิจารณารับเป็นสัตว์ให้สึกเสีย แล้วเอามาตั้งเป็นหลวงธรรมรักษาเจ้ากรมสังฆการี กรณีนี้สั่นสะเทือนวงการสงฆ์มากกว่าพระฉันบวบยุคเราเสียอีก เพราะตำแหน่งพระพนรัตน์หรือพระวรรณรัตน์เป็นพระราชาคณะชั้นสูงมาก เป็นเสาหลักสำคัญของวงการสงฆ์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และตำแหน่งพระนรัตน์หรือวรรณรัตน์ ยังเป็นพระฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานอีกด้วย อย่างคำว่าวรรณรัตน์แปลว่าป่าแก้ว หมายถึงผู้สูงส่งซึ่งอยู่ป่าก็คือพระป่านั่นเอง ยิ่งตอกย้ำว่าระดับพระป่าพระกรรมฐานยังพ่ายแพ้ในกามราคะ ถึงกับสังวาสกับลูกสวาทของตัวเอง แต่สังคมไทยนับแต่โบราณแยกแยะรสนิยมทางเพศได้ ถึงอดีตพระพนรัตน์จะเสพกามผิดแผกจากบุรุษทั่วไป แต่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยังทรงมีพระกรุณา หรืออาจจะทรงเสียดายความสามารถ จึงให้สึกแล้วรับมาทำราชการมาเป็นเจ้ากรมสังฆการี หรือกรมกองที่มีหน้าที่ดูแลพระสงฆ์ แต่ไม่ทุกครั้งที่การเลี้ยงลูกสวาทและเสพกามทางประตูหลังจะจบลงสวยๆแบบนี้ ยังมีพระชั้นผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีสมณศักดิ์เป็นพระนรัตน์เหมือนกัน คือสมเด็จพระพนรัตน์อาจ วัดสระเกศ สมัยนั้น ตำแหน่งพระนรัตน์ถือเป็นแคนดิเดตที่สามารถจะขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ต่อไป ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมเด็จพระพนรัตน์อาจดวงกำลังรุ่งเอามากๆ เมื่อสมเด็จพระสังฆราชมีสิ้นพระชนม์แล้ว สมเด็จพระพนรัตน์อาจจ่อคิวกำลังจะขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ในหลวงรัชกาลที่สองทรงโปรดให้แห่มาสถิตณวัดมหาธาตุในเดือนสี่ แต่ระหว่างรอการแต่งตั้งจนถึงเดือน11อยู่นั้นก็มีผู้มาฟ้องร้องว่าสมเด็จพระพนรัตน์อาจชอบหยอกเอินศิษย์หนุ่มด้วยกิริยาไม่เหมาะสม ซึ่งคงจะเข้าข่ายเลี้ยงลูกสวาท ซึ่งท่านรับสารภาพ แต่ยืนยันว่าไม่ถึงปาราชิก คงจะไม่ถึงกับเสพกาม ในหลวงจึงรับสั่งให้ถอดจากสมณะแล้วเนรเทศออกจากพระอารามหลวง สิ้นวาสนาแบบไม่ทันตั้งตัว จากว่าที่สังฆราชกลายเป็นหลวงตาแก่ๆ อยู่วัดไทรที่กลางทุ่งพญาไทจนตายไปอย่างไม่มีคนรู้จัก เรื่องราวมุมมืดที่ถูกซุกซ่อนยาวนานในวงการสงฆ์ พระฉันบวบถึงลูกสวาทก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คัดมาจากบทความของกรกิจดิษฐาน ก่อนจากกันไปฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง